กศน.ตำบลทุ่งนนทรีขอนำเสนอข้อมูลเพื่อการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลทุ่งนนทรีตั้งอยู่ณ บ้านตามาง หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งนนทรี อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ภายใต้การบริหารงานโดย นางกันตพร ภูสิริ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเขาสมิง กศน.ตำบลทุ่งนนทรีมีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจดังนี้ หนึ่ง นางนฤบลแข็งขัน ตำแหน่ง ครูอาสาสมัคร สอง นายมงคลหานกล้า ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบล ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher บุคลากรมีการพัฒนาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของตำบลทุ่งนนทรี พร้อมทั้งวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ เพื่อการประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มีการจัดทำข้อมูลในระบบการจัดการฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน.ที่เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดหาวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นกลุ่ม และจัดกลุ่มผู้เรียนตามแผนลงทะเบียนตามหลักสูตร มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนผู้เรียน มีการจัดทำปฏิทินการสอนทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน มีระบบช่วยเหลือติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้น กศน.ตำบลทุ่งนนทรีรับผิดชอบนักศึกษาหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบแปด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหก จุดแปดเจ็ด มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลทุ่งนนทรีมีตัวอาคารที่มีความมั่นคงแข็งแรง เป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และสะดุดตา ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศ ตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของกศน.ตำบลทุ่งนนทรีเป็นไปตามบริบทพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และสื่อหนังสือต่างๆ ไว้ให้บริการสำหรับผู้เรียนและผู้รับบริการ มีจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีการจัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ มีการจัดทำมุมแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้รับบริการ เช่น มุมดิจิทัล มุมส่งเสริมประชาธิปไตย มุมส่งเสริมการอ่าน และมุมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นต้น กศน.ตำบลทุ่งนนทรีจัดการศึกษาที่มีกิจกรรมเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ เรียนผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet ไลน์ Facebook เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา ด้านที่สาม คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลทุ่งนนทรีจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ เรียนผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet ไลน์ Facebook เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงได้มีการจัดทำ คิว อาร์ Code ข้อมูลการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลทุ่งนนทรีมีภูมิปัญญาท้องถิ่นและภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ และประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบลทุ่งนนทรี อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบลทุ่งนนทรีได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลทุ่งนนทรีมีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียน ผู้ใช้บริการ และชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลอง พัฒนา โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กศน.ตำบลทุ่งนนทรีได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รูปแบบออนไลน์ โดยใช้ระบบบริหารการจัดการเรียนรู้ รูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet Google Form ไลน์ Facebook กศน.ตำบลทุ่งนนทรีมีส่วนร่วมในการส่งเสริม การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมด้านอาชีพ การทำขนมเปี๊ยะ และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า โดยใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย ทำให้มีคนรู้จักสินค้ามากขึ้น ส่งผลให้มียอดจำหน่ายสินค้าของคนในชุมชน เพิ่มขึ้น และเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลทุ่งนนทรีขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณครับ